อี เอส จี ในระดับโลกเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าก็ มี Impact แน่นอน เนื่องจากว่าคนไข้ของเราส่วนหนึ่ง ที่เดินทางมารักษาพยาบาลก็มาจากยุโรป และพวกเรื่องของ อี เอส จี นี่ก็คงจะเป็นแนวความคิดที่มาจากยุโรป และมีการบังคับใช้โดยนะครับ มีการบังคับใช้ประเทศไทยก็ไปเซ็นสัญญา ในเรื่องการที่จะลดโลกร้อนกับประชาคมโลกนะครับ ตลาดหลักทรัพย์เองก็ มีความเข้มงวดขึ้น มี incentive ในการที่จะส่งเสริมให้บริษัทที่ ดูแลสิ่งแวดล้อมมีกองทุนดูแลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้มีมีผลแน่นอนนะครับ แต่ว่าผลที่แท้จริงก็คือสิ่งที่กระทบกับพวกเรานี่แหละนะครับว่า จริงๆปัจจุบันต้องบอกว่าโลกมันร้อนไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราทำก็ถือว่าเป็นสิ่ง เล็กๆน้อยๆที่จะช่วยสร้างนิสัยในการลดละเลิกสิ่งที่เราเคยทำมานะครับ ว่าถ้าประหยัดได้ก็ดี เพราะทุกสิ่งที่เราบริโภคเนี่ยมันมันมีส่วนสำหรับผลกระทบทั้งสิ้นนะฮะ ก็โดยภาพรวมกรุงเทพเชียงใหม่นะครับ ก็มีการเจริญเติบโตที่ ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากนะครับ และก็ ของเครือ บี ดี เอ็ม เอส เอง เครือบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดเองเนี่ยนะครับ ท่านก็จะเห็นได้ว่ามีผลประกอบการที่สม่ำเสมอ และก็ไม่ได้มีประเด็นในเรื่องจริยธรรม เรื่องของการหลอกลวงผู้บริโภคหรือนักลงทุนหรือหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับ และสิ่งเหล่านี้ทางโรงพยาบาลก็มีนโยบายที่ยั่งยืน คือหมายความว่า จะปลูกฝังปลูกฝังให้เกิดความยั่งยืน อีก สองสามปีข้างหน้าเนี่ยโรงพยาบาลกรุงเทพก็จะครบ หกสิบ ปีนะครับ เราก็ตั้งใจที่จะเป็นโรงพยาบาลที่อยู่คู่ประเทศไทยไปจบชั่วฟ้าดินสลายนะครับ เพื่อเป็นบริษัทชั้นนำที่ มีการบริหารปกครองที่ มีธรรมาภิบาล และก็โปร่งใสตรวจสอบได้ มีผลประกอบการตอบแทนผู้ถือหุ้นอย่างสม่ำเสมอ และก็ ส่วนที่เหลือจากการที่แบ่งจากผู้ถือหุ้น ถ้าจะมีสิ่งใดที่เราสามารถร่วมมือกับชุมชนในการที่จะ จัดสรรออกไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่ ได้รับการสนับสนุนจาก พ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ และก็ชาวทั้งชาวต่างชาติ ก็มาใช้บริการดีขึ้นเรื่อยๆทุกปีครับ ก็ตอนนี้ก็หมายความว่าจากเดิมที่เรามี ห้องห้องห้องตรวจอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ห้องตรวจนะครับ เราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสองเท่า จากเดิมที่เรามีห้องผู้ป่วยนอกห้องผู้ป่วยในอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบ ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสองร้อยแปดสิบ นะครับ พลาซ่านี้ก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟและก็ชั้นสาม ก็จะเป็นศูนย์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ Wellness เป็นเป็นสาขาที่สองของ บี ดี เอ็ม เอส Wellness ที่จะมาเปิดสาขาที่นี่นะครับ และนอกจากจะมาเปิดสาขาแล้วก็จะไปร่วมมือกับรีสอร์ทหรือโรงแรมชั้นดีในการที่จะขยายออกไปเพราะว่า เรื่อง Wellness นี่มันไม่ใช่เรื่องของคนป่วยที่จะมาโรงพยาบาลเป็นเรื่องของโรงพยาบาลที่จะต้องไปหาคนป่วยที่บ้านหรือที่โรงแรมหรือที่รีสอร์ทหรือที่ใดๆก็ตามที่ <laughs> ที่ถ้าพูดภาษา กระทรวงสาธารณสุขก็คือว่าพบกันทุกที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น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 ในลักษณะแบบนั้น